ปีนี้ได้ทราบข่าวว่าหลวงพ่อกันหา เอ่อได้มาจำพรรษาอยู่ในประเทศอเมริกา หลวงพ่อกันหานี่ รู้จักคุ้นเคยกับอาจารย์ตั้งแต่สมัย จัดงาน พระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ฝันอาจารย์โล เพิ่นเป็นศิษย์ รุ่นพี่ก็ว่าได้พรรษาหลายกว่าอาจารย์ เดี๋ยวจะพวกที่ดูในรายการนี้จะฟังไม่ออกภาษาย่อ เอาภาษากลางก็แล้วกันล่ะ <laughs> ง่ายนะ ฉะนั้นหลวงพ่อกันหาเนี่ย ท่านเป็นพระที่ สมถะเรียบง่ายอะไรก็ได้ เออ แล้วก็จากกันมาตั้งตั้งแต่งานโน้นละยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีตั้งแต่งานหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนั่นแหละ พอได้ทราบทราบข่าวว่าท่านได้มาจำพรรษาที่อเมริกา ก็มีความระลึกนึกถึง ซึ่งตามธรรมเนียมประเพณีของพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนั้น จะเน้นหนักไปที่การ คารโวจะนิวาโตจะนะ ความเคารพนอบน้อม นะ ในผู้ที่มีอายุพรรษาการผ่านวัยมาซึ่งในยุคนี้ สมัยนี้พศนี้ เป็นยุคสมัยของโลกโซเชียล เอ ไอ นะ ฉะนั้น การที่เรามีสื่อเหล่านี้ซึ่งเป็นของใหม่ในยุคสมัยหลวงปู่มั่นนั้นไม่มี นะ แต่ในความเห็นของอาจารย์นั้นใหม่ก็เอา เครื่องมือสื่อสารเหล่านี้ เก่าก็ไม่ทิ้งคือข้อวัดปฏิบัติธรรมและวินัยนี่แนวแนวทางของอาจารย์ ฉะนั้นพระเราพระลูกพระหลานที่มาอยู่ในต่างประเทศตลอดถึง คนรุ่นใหม่นี่ ให้มีข้อวัดปฏิบัติเราอย่าทิ้ง ไหว้พระสวดมนต์บิณฑบาตปัดตาดทำความสะอาดลงพระปฏิโมกข์ อันนี้แหละเป็นของที่ยั่งยืนถาวร การไหว้พระสวดมนต์บางท่านบางองค์ก็บอกว่า เอาไม่จำเป็น แปลก็ไม่รู้เรื่องภาษาก็ไม่รู้เรื่องจริง แต่การที่เรามี การสวดมนต์ นะกล่อมเกลาจิตใจของเรานั้นจะยังให้เราเข้าไปสู่จิตสงบนะ ม่วนซื่นตัวเออมึงเขาเจ้าสวดไส้เนี่ยเป็นอย่าง ไม่ออกเคยฟังบ่ในไลน์ในเฟซนะ เออไสยะไสยะนะเห็นบ่ม่วน เฮาบ่แม่นเฮาสิภาวนาพุทโธอย่างเดียวเลยผู้ลางคน ก็ ไปว่าโอ้ยบ่มีเวลาหรอกหลวงพ่อ ขน้อยทำมาหากินเออ เวลาหากินเฮาก็มีหายใจอยู่ภาวนาพุทโธกำกับไปนำก่อนนอน คืออย่างอาจารย์แนะนำสั่งสอนผู้อื่นนี่ เออพูน บัดมันสิตายพูนน่ะ อย่างลูกศิษย์อาจารย์นี่อยู่เวอร์จิเนียนี่นี่นี่ก็กลับไปต้องไปเฮ็ดศพได้นี่ เออต้องไปเผาได้นี่ เออนี่ คนมีภาวนาพุทโธนี่มันนอนคือนอนหลับนี่ นะอันนี้เรียกว่ามีสติ ฉะนั้นสตินี่ ยามมีความคิดยามใดก็ต้องมีสติยามนั่นล่ะ เมื่อมันบ่อยู่มันคิดฟุ้งซ่านไปได้อยากดีอยากรวยอยากดีอยากมีอยากหังคือเพิ่น เอาพุทโธเข้าไปจับ อืมเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานไปก็ตาม ก่อนนอนเฮาก็เอาพุทโธไปจับซะก่อนนี่ จังซี่เรียกว่าชีวิตของเฮาเกิดมาเนี่ยบ่เสียชาติเกิดเด้ ผู้ลางคนเป็นแสบเป็นสาวมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนี่หลงระเริงไปกับโลกสวยอันนี้ อายุกลางคนขึ้นมาเลยจักสิไปทางใด เออ บุญก็เฮ็ดบาปก็เฮ็ดบุญแกมบาปไปนำ ฉะนั้นถ้าเฮามีสติมีปัญญาขึ้นมานี่ เออ มันต้องละซัวซะก่อนบ่ต่อไปละซัวคือหยังละความคิดอยากได้อยากดีนะ แล้วก็ภาวนาพุทโธ นำเข้าไปอัดเข้าไปแท่นมองนั่น นี่เรียกว่า จิตเฮานี่ มันสิคิดสองอย่างบ่ได้สามอย่างบ่ได้ดอก มันต้องคิดอันใดอันหนึ่งเออความคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งนั่น พอเอาพุทโธเข้าไปแทนที่มันแล้วนี่คือกันก็เอาน้ำดี ใส่เข้าไปหลายๆน้ำเสียที่มัน สกปรกมันไหลออก ใส่น้ำดีเข้าไปเรื่อยๆใส่น้ำดีเข้าไปเรื่อยๆทานศีลภาวนา ไหว้พระสวดมนต์เหล่านี้แหละมันเป็นน้ำดี นะในใจของเฮานะใจมันคือเก้าอี้นี่ นั่งได้ผู้เดียว นะพุทโธ อัดเข้าไปนำเข้าไปนำเข้าไป จนสามารถนั่งในจิตของเฮาได้เป็นที่พึ่ง อย่างหลวงปู่ฝันอย่างอาจารย์ครับอาจารย์กันหานี่เคยอยู่นำเพิ่น พุทโธ เพิ่นว่า เยือกพุทโธเย็นเด้เออ พุทโธ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกได้ เออพุทโธ นำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาให้เราแน่ นี่เนี่ยเคยฟังเสียงก้องอยู่ในหูนี่ เออนี่ล่ะอานุภาพของพุทโธ ไงก็หันว่านี่ เป็นที่พึ่งของโลกได้คุณไหน โลกวิทูล รู้แจ้งโลกได้มานี่ ใจเยือกใจเย็นใจสบายเห็นบ่ หายใจเข้าหายใจออกแค่มันคิดฟุ้งซ่านหลาย ก็เอาพุทโธเข้าไปแทนทีมันนี่ พอพุทโธเกิดขึ้นแล้วพุทธภาวะเกิดขึ้นแล้ว เบา เย็นบ่มีตับบ่มีบีได้บ่นี่เอออึ้งตึง อยู่นั่นน่ะโตมันโตพุทโธซื่อซื่อ อันพุทโธน่ะ ซื่อมันน้ำมันซื่อ คือกันกับเฮาใส่เบ็ดนี่ เออเหยื่อตัวเออพุทโธน่ะเป็นคำบริกรรม บาดที่นี่พอมันเป็นไปจิตมันสิพลิกเด้บัดนี้ ลืมพุทโธ แต่กว่ามันสิพุทโธอยู่นี่มันต้องผ่านเป็นผ่านตายพุ่นน่ะ ผ่านบ้าผ่านดีไป จึงสิเข้าไปถึงผู้รู้ พุทโธพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย สภาวะที่เข้าไปถึงผู้รู้แล้วนี่ แน่น มั่นคงศีลสมาธิปัญญารวมลงไปหันละบัดนี้ เออพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิรวมอยู่ในหัน มรรคทั้งแปดรวมลงไปในหันในสภาวะอันนั้นล่ะ แน่นรู้ อยู่ท่ามกลางนี่บ่นอกบ่ในแต่ก่อนสิเข้าไปหัน มันมีอาการหลายอย่างเหลือเกินนะ หาผู้ลังคนพุทโธพุทโธอยู่เป็นแสงเป็นสีเป็นเทวบุตรเทวดาหาเทื่อมีเสียงมาบอกอันนี้ กว่าสิผ่านอันนั้นล่ะมาร เอ่อมารในหันคือความคิดของเฮาหั่นล่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือความคิดของเฮานี่เฮ็ดบุญไปหยังอาจารย์หลวงพ่อ เฮ็ดไปก็บ่ร่ำบ่รวยบ่ถูกหวยรวยเบอร์อันนั้นมันบ่แม่น อืมถูกหวยรวยเบอร์นั้นมันต้องขยันหมั่นเพียรนะแต่ก็ต้องมีภาวนากำกับ นะอย่างอาจารย์สอน ลูกศิษย์ลูกหาในต่างประเทศร้านอาหารต่างๆเฮ็ดอาหารนี่ เปิดร้านอาหารนี่นะ มันต้องมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้ บ่แม่นอยากได้แต่เงินเขา นะถ้าประกอบไปด้วยจิตไปด้วยใจนี่ มันสิเจริญรุ่งเรืองเออ เพราะมันมีทั้งในจิตใจของเฮานี่ ฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่าใจเมตตานี่ อาหารนี่ตามหลังมาแล้วก็แนะนำยามวัดยามว่ามีงานมีการนี่ พากันไปเปิดโรงครัวโรงทานอย่างเมืองไทยนี่เป็นร้อยๆโรง อยู่เมืองนอกก็คือกัน หลวงปู่ฝันมันท่องคาถาไว้ เพิ่นให้คาถา สมัยอาจารย์เป็นเด็กน้อยเป็นพระน้อยไปอยู่นำเพิ่น หมู่เจ้าพากัน ท่องคาถาไว้ละ อยากรวยนั่น ละ เพิ่นเว้าภาษาผู้ไทยเนาะ แค่หมู่เจ้าอยากรวยนั้นเพิ่นว่า ให้พากันละแล้วมันก็รวยล่ะเพิ่นว่านะละรวยเห็นบ่ คาถามหานิยมนี่ละออกจากใจเฮานี่ เฮาไปร้านอื่นไปวัดอื่นอย่างซี้เมืองไปเมืองอื่นไปกินอาหารไทยนี่ไปกินอาหารไทยเฮานี่เห็นบ่ เออ จิตใจมันเบิกบาน เอิบอิ่มเมตตาปราณี เออนั่น สิ่งเหล่านั้นแล้วมันออกมาจากใจเฮา แค่เปิดอาหารก็คือกันแหละอยากให้เขากินอิ่มให้เขากินแซ่บ ไปไสก็บ่ยากบ่จนฮะนี่บ่ทุกข์บ่ยากบ่ยากบ่จนแล้ว แค่มีพุทโธอยู่ในใจ ให้พักเฮ็ดเด้อเออให้พักกันเฮ็ดก่อนนอน ให้หมู่มีเวลาก็ดีเบิ่งหนังฟังเพลงแล้วก็หัวล้มใส่หมอนแล้วก็นึกพุทโธเบิ่งลมหายใจซ้อมเบิ่งลมหายใจเฮาหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกนี่ มันก็มีความฟุ้งซ่านนั่นล่ะพุทโธมันก็แข่งกัน เออบาดที่นี่มันเพิ่งได้เด้บาดยามเจ็บไข้ได้ป่วยพุ่น สังขารกับ ร่างกายกับจิตใจนี่ใจมันมีพุทโธล่ะ ไปเห็นแล้วนี่ ร่างกายนี่คือกันกับท่อนไม้นี่เห็นบอกเมื่อก่อนอาจารย์ไปเผา ญาติโยมเจ้าของร้านอาหารอยู่ วัดอาจารย์ปองนะอยู่เวอร์จิเนียนะ เข้าไปในเมนฝรั่งเขาชาวบรรณกิสถานเข้าไปเขาแต่งดีได้งามงาม คือคนนอนหลับนี่ ฝรั่งน่ะ มาที่นี่เลี้ยวเบิ้งหน่อยนึงโอ้มันคือท่อนไม้เนาะ ก็เลยคิดเห็นพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้ สังขารร่างกายของพวกเฮานี่คือกันกับท่อนไม้แค่บ่มีความคิดเข้าไปแทรกสิงนี่ บุตรบนึงวันนี้ พวกอาจารย์ปองพวก จูงออกมา บังสกุล ไปเข้าห้อง เออบ่ทันโดนบ่ฮอดชั่วโมงดอกเป็นแป้งออกมาเลย ฟึบบัดเดียว เผาด้วยเลเซอร์ เป็นแป้งเลยป่นปั่นแป้งแล้วเสียไปลอยน้ำก็ได้สิไปโยนใส่อากาศก็ได้เบิ่งเด้อ คนหมดคนน่ะ คิดมาถึงตัวเฮาเบิ่งเด้อวันนี้ มีแต่ความคิดเด้อที่มันเป็นคนอยู่นี่ ฉะนั้นความคิดของเฮานี่ล่ะ จึงให้มี พุทโธเป็นผู้นำ อ่าธัมโมเป็นที่เพิง อ่าสังโฆเป็นที่กราบไหว้เพิ่นว่า พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิเห็นบ่เป็นที่พึ่งขจัดภัยได้จริง ถ้าเฮาเป็นแบบนั้นหรือเฮาตื่นขึ้นมาแล้วนี่อายุเฒ่าแก่แล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว ผ่านเป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้ว ทั้งหน้าเฮานี่แม่นหยังนี่ เออกระโตเฮานั่งอยู่นี่ มันสิเป็นขี้เถ้าได้น่ะ ฉะนั้นการไหว้พระสวดมนต์ก็ตามล่ะ อันนั้นล่ะสิเป็นเสบียง ความคิดของเฮาเนี่ยมันเป็น memory บันทึกไว้อัดไว้ สังขารร่างกายใหม่แล้ว นะ ความคิดนี่มันไปแล้ว เอาเฮาลองคิดไปถึงเงิน เวอร์จิเนียมึงนู้เดี๋ยวนี้มันไปฮอดละคุณนะ เห็นบ่คิดไปถึงเมืองไทยเนาะคิดไปถึงเมืองลาวเนาะคิดฮอดเมืองจันทน์เนาะไปละบ่ได้อาศัยกายได้เดี๋ยวนี้ โตนั่นล่ะเฮาต้องฝึกให้มันดี นะให้มันเป็นกุศลนี่ ผู้ลางคนถ้าตายบ่ดีนี่ ดิ้นควัดๆอยู่ เศร้าลมเศร้าแรง นั่นจิตใจบ่ได้ฝึกบ่ได้หัด เป็นสั้นเด้เออ ฉะนั้นในโอกาส ที่ได้มากราบคารวะคิดฮอดคิดถึงหลวงพ่อกันหา ซึ่งเป็นพระ เถระผู้ใหญ่ในยุคนี้ในสมัยนี้นะ เอ่อเป็นที่พึ่งของพวกเรานี่จึงเป็นโอกาส เพิ่นบอกว่า หน้าดีมีน้ำ อืม เอ่อ หน้าดีมีน้ำ หน้าคือขี้ดินน้ำคือศีลคือธรรม ปลูกเข่าลงไปหมู่เจ้าว่านี่ เอาเม็ดเข่าดำลงไปเกิดเม็ดหนึ่งเกิดออกมาเป็นร้อยเป็นพันห่วงเป็นเม็ดนี่ เพิ่นยังบอกว่า นาบุญของโลกเด้เออ ฉะนั้นพวกเราที่ดูในรายการนี้ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วน้อมจิตมาคิดถึงตนเอง ชีวิตของหน้าของเรา ไปสู่ความตายเลย อืมเตรียมไว้เสบียงกังให้เรียบร้อย เมื่อเราจะเดินทางมาต่างประเทศอย่างนี้เลยเห็นไหมเร็วๆนี้นี่ อิสราเอล คนไทยคนลาวไปทำงานที่นั่นตายไปหนึ่งคน ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยเห็นบอก เออหรือว่าในสยามพารากอน เด็กอายุสิบสี่ปียิงกันเพราะอะไรเพราะศีลเพราะธรรม พ่อแม่ไม่นำพา เออถ้าเรามีลูกมีเต้าพากัน อบรมสั่งสอน ตั้งแต่มันอยู่ในท้องหนึ่งพาไปวัดไปวาเป็นวัคซีน ป้องกัน สิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นทีนี้ผู้มีบุญก็ไม่ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น ไม่โดนยิงเห็นบอกมีคนพม่าโดนยิงไปด้วย อย่างนี้แหละนะ มันจะ แยกเราไปอยู่ในเหตุการณ์อื่น ถ้าเรามีบุญมีกุศลเพียงพอไม่ไปอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้น ฉะนั้นจึงขอ เอ่อให้ศีลให้พรญาติโยมนั้น จงมีธรรมะเป็นที่พึ่งในใจของเรา บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เรากระทำบำเพ็ญนี้ น้อยมากก็ตามมันจะเป็นพลวะปัจจัยขับดันให้เรานั้น พบเห็นแต่สิ่งที่ดีงามๆนะเอ่อจนบรรท้ายปลายแดน สู่ สุคติเป็นที่หวังของเรา